ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษในการใช้กรรมในทุกๆเขตแดนเหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาลูกเทวดานางไม้ทั้งหลาย เหล่าเทพเทวาเทพเซียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญนักบวชนักพรตฤาษีดาบสทั้งหลาย ชาวบางบทชาวลับแลเจ้าสำนักเจ้าลัทธิเจ้านิกายเกจิอาจารย์จอมขมังเวททั้งหลายเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลาย เหล่ายักษ์สียักษาทั้งหลายเหล่าครุฑทั้งหลายนะเหล่า เจ้ากรรมนายเวรคู่กรณีกรรมพ่อแม่บุปการีครอบครัวในกูลลูกหลานบริวารลูกศิษย์สาวกทั้งหลายครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่ยังไม่ตรงต่อเนื้อหาสัจธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นนะเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ น้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย หมู่เหล่าผู้บำเพ็ญทั้งหลาย <coughs> พระสงฆ์นักบวชทั้งหลาย ในภาคทิพย์ภาคหยาบ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบกายถวายชีวิต แด่คุณพระรัตนตรัย แด่พระสัจธรรม แด่การโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี กรรมใดๆ ที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยหลงบำเพ็ญเอา หลงปฏิบัติเอา ฝึกฝนเอา ในตบะฌานญาณ สติสมาธิ <coughs> อิทธิฤทธิฤทธิเดช อภิญญา ในเอกสภาวะทั้งหลาย ในปัญญาญาณ ในการปรุงแต่ง รจนาธรรมทั้งหลาย ในเวทมนต์คาถา ไสยเวททั้งหลาย ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางในลักษณะของเทพเซียนทั้งหลาย ในบุญบารมี ในการปฏิบัติธรรม เอาธรรมทั้งหลาย การทำกายทำจิตให้ลำบาก ในการบำเพ็ญพรตทั้งหลาย หรือเคยเป็นเหตุเป็นปัจจัย ทั้งทางตรงและทางอ้อม ด้วยการถ่ายทอดพร่ำสอน ส่งเสริมสนับสนุน หรือชักชวน บีบบังคับเคี่ยวเข็น ในการทำให้ผู้อื่น ต้องหลงวกวน บีบคั้นกดดัน ในการบำเพ็ญธรรม เอาธรรมเหล่านี้ทั้งหลาย อันไม่ตรงต่อเนื้อหาพระสัจธรรม กรรมที่เคยเข้าฌาน เข้าสมาธิก่อนละสังขาร กรรมที่เคยพร่ำบ่นสวดมนต์ สวดสรรเสริญ การบูชา การทำบัตรพลี การเข้าเงียบ การพลีกรรม การอธิษฐานอ้อนวอน สังเวยสิ่งต่างๆ ต่อสิ่งเหนือธรรมชาติ องค์มหาบารมี หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ด้วยความหลงงมงาย หลงมัวเมาทั้งหลาย กรรมที่เคยหลงเคร่งเครียดจริงจัง หลงตั้งเอา เคยบีบคั้นกดดันตนเอง <coughs> ลูกหลานบริวาร ลูกศิษย์สาวกทั้งหลาย ในการโปรดสัตว์ ในการหลงติดตาม เฝ้ายึดเฝ้าติด ในองค์มหาบารมี ในวิถีวิธีการ ในการโปรดสัตว์ จนกลายเป็นสิ่งปิดบังพระสัจธรรม ก่อให้เกิดการกระทบกระทั่ง การแตกแยก การจับผิดจับถูก ต่อหมู่เหล่าผู้โปรดด้วยกันเอง กรรมที่เคยเพิกเฉยเมินเฉย ดื้อดึงดื้อรั้น หรือปฏิเสธปฏิฆะ ต่อพระสัจธรรม ต่อคำเตือนคำสอน ขององค์มหาบารมี หรือของครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย หลงเอาแต่การบำเพ็ญเฉพาะตัว หลงพึงพอใจ ในแนวทางของตนเอง สนองความอหังการ สนองความยึดติดแห่งตน หลงในความยิ่งใหญ่ของตน ไม่เปิดใจ ไม่เปิดอายตนะ ในการรับฟังพระสัจธรรมทั้งหลาย ตามความเป็นจริง กรรมที่เคยตั้งสำนัก ตั้งลัทธิ ตั้งนิกาย ในแนวทางของตนเอง เคยบิดเบือนพระสัจธรรม คำสอนแห่งองค์มหาบารมีทั้งหลาย เพื่อเผยแพร่มิจฉาทิฏฐิแห่งตน ให้กับบุคคลอื่น ก่อให้เกิดมิจฉาศรัทธา ความหลงยึดติด ในหมู่เหล่าผู้คนทั้งหลาย หรือเป็นไปด้วยการหาอยู่หากิน แสวงหาลาภสักการะก็ตามที กรรมที่เคยปฏิเสธปฏิฆะ เคยน้อยอกน้อยใจ เพิกเฉยเมินเฉย ความเย่อหยิ่งทะนงตน การไว้ตัวถือตัว การหลีกหนี การหลบเลี่ยง ที่เคยมีต่อสังสารวัฏ ต่อพระสัจธรรม ต่อองค์มหาบารมี หรือในการโปรดสรรพสัตว์ ไม่ว่าจะต่อหมู่หนึ่งเหล่าใด จนกลายเป็นความคับแคบ ในตัวมันเอง กลายเป็นการปิดกั้นปิดบัง ต่ออานุภาพความสว่างไสว ต่อการสละการเกื้อกูลทั้งหลาย ไม่สามารถโปรดสัตว์ ได้อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต ตามองค์มหาบารมีได้ <coughs> ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สำนึกผิดแล้ว ขอองค์มหาบารมีทุกพระองค์ ทรงได้โปรดยกโทษ อโหสิกรรม แก่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวล ที่เคยหลงบำเพ็ญ หลงพร่ำสอนผู้อื่น มาทั้งหมดทั้งสิ้น ในทุกกรณีกรรม ในทุกลักษณะกรรม ไม่ว่าจะกระทำเองก็ตาม หรือกระทำต่อลูกหลานบริวาร ลูกศิษย์สาวกทั้งหลาย ขอให้กรรมทั้งหลาย พึงเป็นอโหสิกรรม แก่เราข้าพเจ้าทั้งหลาย นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป หากเกิดในภพหนึ่งชาติใดก็ตาม ก็ขออย่าให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เป็นผู้ที่หลงติดหลงยึด หลงมัวเมา ในสิ่งต่างๆทั้งหลาย หรือหลงยึดโลกียธรรม โลกียสุขทั้งหลาย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย เป็นผู้ที่ตรงต่อพระสัจธรรม ด้วยความสมุจเฉทเด็ดขาด ไม่ลังเลหวั่นไหวต่อสิ่งใด และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน ตัณหาความพึงพอใจ ความหลงยึดติด ความหลงตั้งเอา ในตบะฌานญาณ สติสมาธิ ในปัญญาญาณ ในธรรมาภิสมัยทั้งหลาย ในอิทธิฤทธิฤทธิเดช คุณวิเศษ ในความเชี่ยวชาญเฉพาะตัวเฉพาะตนทั้งหลาย หรือในการปฏิบัติ ในธรรม ในนิพพาน การทรงนิ่งในจิต ในเอกสภาวะทั้งหลาย ความพึงพอใจ ในการปลีกวิเวก ความสันโดษ การจมแช่เสื่องซึมอยู่กับตัวเอง อยู่กับสภาวะทั้งหลาย หรือความพึงพอใจ ในธรรมารมณ์ ในความสุข ความสงบอันละเอียดแห่งจิตทั้งหลาย ขอประกาศสลาประกาศถอน สิ่งทั้งหลาย อุปาทานในธรรมทั้งหลาย ไม่ว่าจะในแง่หนึ่งมุมใดก็ดี ไม่ว่าจะขณะจิตหนึ่งขณะจิตใดก็ดี ที่ยังเป็นเหตุเป็นเชื้อ <coughs> เป็นปัจจัย ในการกีดกันขัดขวาง ต่อความคลี่คลายสว่างไสว ต่อการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี ทั้งหมดทั้งสิ้น และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอชดเชยชดใช้ ในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย ด้วยที่วาสนาบารมี ที่มีต่อพระสัจธรรม <coughs> ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย <coughs> ขอชดเชยชดใช้ ด้วยการตรงต่อสัจธรรม ด้วยการบวชการสละ การเกื้อกูล ต่อสังสารวัฏ ต่อพระศาสนา และการโปรดสัตว์ อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร ของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ลูกศิษย์สาวก ลูกหลานบริวารทั้งหลาย ที่ยังไม่ตรงต่อเนื้อหาพระสัจธรรม พึงมีส่วนในทั่วกัน ไปตลอดกาลนานเทอญ อโหสิ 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 โส โส โส